กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะโดยจะพาไปชมภาพบรรยากาศสำหรับการจัดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เขามีการจัดพิธีหามเกี้ยวมหามงคลเป็นการหามเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและจัดขึ้นเพียงแค่แห่งเดียวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีไปติดตามภาพบรรยากาศและสีสันของงานด้วยกันค่ะ
เทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีในปี 2566 ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยจัดให้มีพิธีหามเกี้ยวมหามงคล หรือเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นเกี้ยวใหญ่ยักษ์ 100 คนหาม เพื่ออัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวองค์เดิมอายุกว่า 400 ปีออกจากศาลเจ้า มาประทับบนเกี้ยวมหามงคล จะมีการเคลื่อนขบวนไปรอบเมืองปัตตานี เพื่อให้ลูกหลานชาวปัตตานีและผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งชายและหญิง ได้มีโอกาสหามเกี้ยวเจ้าแม่เพื่อเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว บริเวณสองฝั่งถนนต่างออกมายืนเพื่อรอสักการะองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกำเนิดในครอบครัวตระกูลลิ้ม สมัยพระเจ้าซื่อจงฮ่องเต้ แห่งราชวงศ์เหมิง ประมาณปีพุทธศักราช 2065 ถึง 2109 มีพี่ชายที่ชื่อลิ้มโตเคียม รับราชการอยู่ที่มณฑลฮกเกี้ยน เมื่อบิดาถึงแก่กรรม ลิ้มกอเหนี่ยวต้องเฝ้าดูแลมารดาเพียงลำพัง เนื่องจากลิ้มโตเคียมถูกขุนนางร้ายใส่ร้าย ว่าสมคบกับโจรสลัดญี่ปุ่นเข้าปล้นตีเมืองตามชายฝั่ง จึงถูกทางราชการประกาศจับ และได้หลบหนีออกจากประเทศจีนกับพรรคพวกไปอาศัยอยู่ที่เกาะไต้หวัน ต่อมามีการนำสินค้าเข้ามาขายที่ประเทศไทย แล้วขึ้นท่าสุดท้ายที่เมืองปัตตานีบ้านกรือเซะ และเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นนายช่าง ผู้หล่อปืนใหญ่3กระบอก นั่นคือศรีนครี มหาลาลอ และนางพระยาตานีให้เจ้าเมืองปัตตานีขณะนั้นเป็นที่พอพระทัยมาก จึงยกพระธิดาให้สมรสด้วย โดยลิ้มโตเคียมยอมเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม และหลายปีต่อมามารดาซึ่งอยู่ที่ประเทศจีนไม่เห็นบุตรชายกลับมาและไม่ส่งข่าว ก็มีความคิดถึงเป็นห่วง ไม่เป็นอันกินเป็นอันนอน ลิ้มกอเหนี่ยวสงสารมารดา จึงรับอาสามารดาออกติดตามพี่ชาย ออกเดินทางโดยเรือสำเภาติดตามมาจนถึงประเทศไทย และได้พบพี่ชายที่บ้านกรือเซะและได้พำนักอยู่เป็นเวลานาน โดยชักชวนให้พี่ชายกลับประเทศจีนพบมารดาหลายครั้ง แต่ลิ้มโตเคียมปฏิเสธ เนื่องด้วยกำลังเป็นผู้อำนวยการก่อสร้างมัสยิดกรือเซะขณะนั้น ด้วยความกตัญญูต่อมารดาที่ไม่อาจนำพี่ชายกลับบ้านได้ จึงตัดสินใจทำอัตวิบากกรรมที่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ใกล้กันกับมัสยิด ลิมโตเคียมกับพวกต่างก็โศกเศร้าอาลัยยิ่ง จึงพร้อมกันจัดการศพตามประเพณี และได้ทำฮวงซุยไว้ที่บริเวณบ้านกรือเซะตำบลตันหยงลุโละอำเภอเมืองปัตตานี ดังนั้นบรรดาคนจีนสมัยนั้นซาบซึ้งถึงความกตัญญู ซื่อสัตย์และรักษาคำมั่นสัญญา จึงเดินทางไปกราบไหว้บูชา ต่อมาฮวงซุยและต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ได้เกิดนิมิตและอภินิหารให้ชาวบ้านที่ไปบนบาน หายเจ็บไข้ได้ป่วยและมีโชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง จึงเป็นที่เคารพสักการะมาจวบจนปัจจุบัน และไม่ได้มีการย้ายฮวงซุยแต่อย่างใด ต่อมามีการนำเอาต้นมะม่วงหิมพานต์มาแกะสลักเป็นองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประดิษฐานไว้ที่ศาลเจ้าที่บ้านกรือเซะตำบลตันหยงลุโละเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาด้วย และเมื่อประมาณปี 2427 พระจีนคณานุรักษ์หรือตันจูไล่ซึ่งเป็นหัวหน้าชุมชนจีนในขณะนั้นก็เห็นว่าศาลเจ้าซึ่งประดิษฐานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่หมู่บ้านกรือเซะชำรุดเก่า และอยู่ห่างไกลเป็นระยะทางถึงประมาณ 8 กิโลเมตรจากเมือง จึงได้ตัดสินใจอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจากบ้านกรือเซะมาประดิษฐานที่ศาลเจ้าโจซูกง ซึ่งอยู่ในตลาดจีนเมืองปัตตานี และเรียกชื่อศาลใหม่ว่าศาลเจ้าเล่งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้เทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หลังเทศกาลตรุษจีนผ่านพ้นไป 15 วัน ซึ่งจะจัดขึ้นที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียง ถนนอาเนาะรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี และจะมีบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้เลื่อมใสศรัทธารวมถึงนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธีหามเกี้ยวมหามงคล หรือหามเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีที่มีการจัดพิธีดังกล่าว โดยที่บริเวณด้านหน้าคลินิกหมอเป็ดรักฟัน อาณาจักรทันตกรรมแห่งลังกาสุกะ เป็นจุดพักเกี้ยว จุดรวมพลท้ายสุด ก่อนที่จะรวมพลังแห่เกี้ยวพร้อมกัน เข้าสู่พิธีเฉลิมฉลองมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียง มีการรวมมวลชนกว่าพันคน มาร่วมกันสักการะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มีการตกแต่งหน้าคลินิกเป็นโต๊ะหมู่บูชาสักการะเจ้าแม่สไตล์ฮกเกี้ยนแบบโบราณ อลังการหาชมได้ยากมากรวมทั้งมีการแสดงรำมโนราของนักเรียน และการแสดงระบำจีนพิเศษของนักท่องเที่ยวผู้มีจิตศรัทธา ถวายแก่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว มีกิจกรรมแจกของมงคล รวมถึงอาหาร ไอศครีม เครื่องดื่ม แก่ผู้เข้าร่วมทุกคน ทันตแพทย์สมฤทธิ์และคุณพรสุลีจิโรจน์วณิชชากรกล่าวว่า เกี้ยวใหญ่มหามงคลได้เริ่มสร้างมากว่า 10 ปี ตั้งแต่สมัยคุณประยูรเดชคณานุรักษ์เป็นประธานศาลเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนที่ศรัทธาทั้งชายและหญิง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ตลอดจนลูกหลานได้มีโอกาสใกล้ชิด ได้หามเกี้ยวเจ้าแม่ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมากว่า100 ปี การหามเกี้ยวมหามงคลขนาดใหญ่ต้องใช้คนเป็นจำนวนมากในการแห่รอบเมือง เนื่องจากเกี้ยวมีน้ำหนักมาก บรรดาศิษยานุศิษย์และชาวบ้านที่ร่วมกันหาม จะต้องทำการผลัดเปลี่ยนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่ช่วยสร้างความสามัคคี ความรักใคร่กลมเกลียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีขบวนเชิดสิงโต ซึ่งได้เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดเส้นทาง ประกอบกับมีการแห่มังกรขึ้นเสาสูงให้ได้รับชมด้วย สำหรับพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประทับเกี้ยวมหามงคล เดินหามรอบเมืองปัตตานีนี้เป็นพิธีใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่เป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานี เป็นกิจกรรมเด่นอีกกิจกรรมหนึ่งเพื่อส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยว อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สร้างสีสันและคืนชีวิตชีวาให้แก่พี่น้องประชาชนชาวปัตตานีและนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีสู่สายตาประชาชน ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดปัตตานี อันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดค่ะ
คุณผู้ชมขาอย่างที่บอกไว้นะคะว่าพิธีแห่องค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั้น เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ สื่อให้เราได้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ก็ถือเป็นการสืบสานอนุรักษ์ ประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทย และคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าไปในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเองด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ